หายห่วงบาดนี่
โดยน้องก็ดีใจหลายๆเนาะ
อ่า โดย
น้องจังบ่ได้กังวลเนาะนี่เวลาเออได้ยินเสียงรถมาเออเด้เพิ่นมาเอาไม้คืนแล้วว่าซั่นนะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเสียงรถไผเนาะเสียงรถใหญ่ในบ้านในเมืองหั้นแหละ
เออ โดย อืม กราบสำบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยและพังลาวเนาะต่างประเทศบ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตูน channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเจอกับบ่าวตูนมื้อนี้ก็ สิเศร้าๆแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็คือทางบ่าวตูนก็ สิได้อ่า ไปแจ้งข่าวดีอ่าของน้องมิตรเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่า เรื่องไม้นี่แหละพี่น้อง ก็ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอ่าอาจสิ ยังบ่ทันเห็นอ่าทางช่องของบ่าวตูนเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือทางบ่าวตูนก็ยังบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเรื่องประเภทอ่า เรื่องไม้ อ่าเฮ็ดเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า ทางน้องเพิ่น ก็ จ่ายไปแล้วครึ่งหนึงแต่ว่าอ่ายังบ่พอพระเตียงเนาะพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอ่า ได้จ่ายเงินให้ ใช้หนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเนาะพี่น้องอ่า ทางอ่าน้องมิตรเพิ่น ก็ได้วิทย์หนี้วิทย์สินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ทางบ่ตูนก็ สิได้ไปแจ้งข่าวดีทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยว่า น้องบ่ต้องกังวลเด้อเดี๋ยวทางบ่ตูนก็สิได้บอกอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวบ่ตูนสิพาพี่พาน้องไป เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยไปบอกข่าวดีนำกันกับทางน้องมิตรเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ว่า เพิ่นสิเป็นจังใดทางน้องเพิ่นสิดีใจบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไป พ่อกับบ่ตูนก็สิเศร้าแน่หน่อยหนึงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ทางบ่ตูนก็ อ่า พาไปแต่เช้าแน่หน่อยหนึงเพราะว่า ยันน้องเพิ่นบ่อยู่ยันว่าออกไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่ตูนก็สิไปตอนเช้าเอาแล้วก็ทางบ่ตูนก็ อ่าสิได้ อ่าถ่ายแล้วก็บ่ตูนก็สิได้ไปเวียกต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย ไปพี่น้องเอ้ยสิพาพี่พาน้องอ่าเลาะทงเลาะท่าแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาหาทางน้องมิตรเพิ่นนี่ละพี่น้องซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาจสิรู้จักกันดีเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทางบนตูนก็จะได้มาแจ้งข่าวดีคือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ทางพระเตียงเพิ่นอ่าก็ซอยปลดหนี้ปลดสินให้กับทางน้องเพิ่นก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นสิอยู่บ่เนาะมาช่วงเช้าๆจังซี่พี่น้องเอ้ยพุ่นละเดี๋ยวบ่ตูนก็สิพาย่างไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าค่อนข้างสิลมแน่หน่อยนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้ช่วยๆมาอาจสิอ่าจักว่าสิเลดฮ้อนกว่าเก่าบ่จักเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางน้องมิตรเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็พ่อแต่อ่าแม่เพิ่นเนาะพี่น้องก็ทางน้องมิตรเพิ่นไปไสเกาะแม่
ไปหาหน่อไม้ห่วยนี่แหละโดยเออ
ไปหาหน่อไม้บ่อ๋อไปแต่เช้าดีเนาะ
เออแต่เช้ายังฮ้อนแดด
ว่าแต่นะ บ่ตูนว่ายิงย่านอยู่ย่านบ่พ่อบ่ทันทางน้องเพิ่นก็ยังไปไอ้ดีพี่น้องเอ้ยบ่ทันไอ้ดีสิมาไวอยู่บ่อันนี้น่ะไปแต่ลนนะบ่
อืม จังว่าแต่เช้าก็สิไปพาวอีดอกเนี่ยลูกให้
เอ
อืม
อน่ะกินข้าวกับหยังเด้บาดนี่เนาะ
พาวอีดอกนะมึงเนี่ย
เอ อกินง่ายกินหลายดีพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บบ่
อืม
<laughs> เอาซื้อขนมมาฝากแล้วเนาะเอา
โดยอืมเอาไหมลูกละ
<laughs> กินเป็นบ่หืม
ย่านเป็นได้เนี่ยคำบ่ย่านเป็นเอากลับบ่ได้นั่งคืออย่างนี้
เอ อ <laughs> โดย
อ่า
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พอต้นก็ได้มาอ่าหาทั้งน้องเพิ่นอ่าเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทั้งน้องเพิ่นก็อยู่พอดีเนาะน้องดะสำบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปใช้มื้อเช้านี่นะ
มื้อเช้านี้ไปหาหน่อไม้
เอ
ไปตั้งน้ำมาแล้วก็ไปหาหน่อไม้
อ ไปหาหน่อไม้
โดยก็ไปช่วยตื้อ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออพอได้พอแกง
ได้พอแกง โดย
เพราะว่าทางวัตูนมากะมาแล้วรอบหนึ่งมื้อเช้าเนี่ยคิดอยู่เด้
โดย
ก็ยังว่า
โดย
โอ้ไปแต่เช้าเนี่ยหน่อยนึงทางว่าก็ว่าจังซี่ล่ะพอมาฮอดแล้วเพราะว่าพ่ออ่าน้องละเพิ่นกับแม่
โดย โดย
อืมก็ได้ถามว่าไปทางใดไปหาหน่อไม้ว่าซะอ้าเขาก็ว่าเขามาแต่เช้าแล้วยังบ่ทันอยู่นะ
โดย โดย
มื้อเช้านี่นะ
โดย
ก็ได้ได้มาเป็นรอบสองพี่น้องเอ้ยก็ทางน้องเพิ่นมาก็จักโมงจักโมงมาฮอด
โดย ประมาณสิบโมงแหละน้องมา
สิบโมง
โดย
สิบโมงปลายๆเนาะ
โดย
อืมก็ได้มาแล้วก็มาแกงกินช่วงเที่ยงพอดีบ่
เนาะแกงโดยโดย
เออ
เพราะว่าน้องตื่นแต่เช้าพุ่นแหละแล้วก็ไปตักน้ำก็ตักน้ำกินก็เกือบบ่ทันหมู่หมู่เอารถไถไปแก่เอา
น้ำอยู่ไสน่ะ
น้ำพู้นน้ำสางหน้าตลาพู้น
เออ
ฟากห้วยไปพู้น
มัน เป็นในบ่อเป็นอันนี้เฮาขุดไว้ในห้วยในห้องนี่บ่
โดย
เอ อ
น้องก็เลยไปตักน้ำกินบ่มีน้ำกิน
บ่ได้ซื้อเนาะ
โดย
กินน้ำธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
โดย
แก ขุดเอาเป็นเลิกเติบบ่เพิ่นขุด
ก็บ่ได้เลิกปานใดก็ เว้าแล้วก็ประมาณท่วมหัว
อื
เด็กน้อยนี่แหละ
ม กุ้มเนาะน้ำก็เนาะออกบ่อตลอดเนาะ
โดยโดย โดย
อืม พอได้น้ำนั่นแน่เนาะที่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะ
โดย โดย
อืม ว่าแหละอันนี้จังแม่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ช่วงเที่ยงบัดนี้
โดย โดย
อบอ้าวตอนเช้าคือฝนสิตกเนาะ
โดย
ครึมๆแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่าจ้ะว่าแหละอันนี้
น้องก็ไปหาอยู่หากินแต่ซำเพิ่นยานั่นแหละเพิ่นเซาไข้เด้
โดยเช้าแล้วบ่บัดนี้นะ
น้องก็ไป โดยเพิ่นเซาแล้วเพราะว่าน้อง
เอ อแน่ ใครอยู่ซะ
โดยน้องผูกแขนบะไว้
โดย ว่าไว้บ่อื
โดยเพิ่นน่ะ
ม
ขอนเที่ยว
อืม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 
ขอนเที่ยวขอนอันเงาะงอย ไปอยู่นำปู่นำย่า
โดย เออ บัดนี้มาแล้วบัดนี้เนาะ
เงาะงอย โดยว่าแล้วก็เงาะงอยปู่ย่าบ่มานะเพิ่นว่า
เอา บ่มาเยี่ยมมายามนี่นะบ่มาดินน้ำลูกน้ำหลานบ่อืม
โดย โดย เพิ่นก็บ่ได้กินนมน้องห้ามื้อเลยนะ
บ่
โดยนมน้องก็เบ่งหั้นแหละ
เออ สร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ย นะนี่ก็ ทางบ่าวตูนก็สิได้มาอ่าแจ้งข่าวดีนี่ล่ะอ่าเรื่องที่น้องมิตรกังวลเรื่องไม้เนาะ
โดย โดย โดย
อ่าก็คือ อ่าทางบ่าวตูนก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยก็คือ
โดย
ทางน้องมิตรเพิ่นอ่าได้ไปสั่งไม้สั่งตอกมาก็คือเป็นเครื่องเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือกะเกียมไว้สิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละเนาะ
โดยโดย
ก็ทางน้องมิตรเพิ่นก็ไปสั่งมาทั้งเบิดทั้งมวลนี่อ่าจักล้านก็น้องมิตรทางบ่าวก็
หกล้านเก้า
หกล้านเก้าแสนเนาะ ไม้
โดย
สั่งไม้นะพี่น้องเอ้ยก็มาเตรียมไว้แล้วบัดทีนี้อ่าช่วงนั้นจ่ายไปจักล้านก็
โดย น้องจ่ายไปสามล้าน
สามล้านยังเหลือยังยังเหลืออยู่อ่าเท่าไหร่ก็
โดย
สองล้านสองล้านสามล้านบ่
ยังเหลือ ยังเหลืออยู่สามล้านเก้าแสน
สามล้านเนาะสามล้านเก้าเนาะ
โดย
อืม แล้วพอที่นี่ก็ ทางอ่าน้องมิตรเพิ่นได้ข้างเพิ่นให้ข้างเนาะเพิ่นก็เลยได้เอามานั่นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ ก็ดีอยู่เนาะ ก็เพิ่นยังให้ข้างให้เซ็นนั่นนะพี่น้องเอ้ย
โดยมันก็ ดีอยู่โดย
ก็ทางเจ้าของอ่าขายไม้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็
โดยโดย
ดีดีอยู่เพิ่นให้ข้างอ่าถ้าเป็นบางห้านเนาะเป็นบางห้านบางหม่องก็
โดย โดย
ถ้าว่าเงินบ่มีหรือว่าบ่ครบนี่ก็ ก็เพิ่นสิบ่ให้ค้างสิบ่ให้ติด เนาะ
โดยโดย
อันนี้ก็ถือว่าโชคดีอยู่ของทางน้องเพิ่น
โดย
ก็เพิ่นให้ติดให้ค้างบางห้านนี่ก็มีเงินส่ำใดก็เอาไปส่ำนั้นแต่ทีนี้เพิ่นก็ให้มาครบเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ ยังเหลืออยู่ก็ที่นี่ก็ได้ ทั้งอ่าบ่ตูนนี่ก็ได้ไปโอ้ลมกับอ่าทางพระเตียงเพิ่นก็ไปบอกเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ได้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยก็เป็นธุระให้อ่าทางพระเตียงเพิ่นเนาะทางบ่ตูนก็ได้
โดยโดย โดย
ก็
โดย
บ่ต้องกังวลบาดนี้
โดย
อ่าทางพระเตียงเพิ่นอ่าได้จ่ายไปแล้วส่วนเงินอ่าที่ว่าค้างนั่นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
ก็บ่เตียพระเตียงเพิ่นจ่ายไปแล้วเรียบร้อยก็สำบายหายห่วงบาดนี้
โดย น้องก็ดีใจหลายๆเนาะ
อ่า โดย
น้องจั่งบ่ได้กังวลเนาะนี่เวลาเออได้ยินเสียงรถมาเออเด้เพิ่นมาเอาไม้คืนแล้วว่าซั้นนะ
เออ
แต่ก็บ่รู้ว่าเสียงรถไผเนาะ เสียงรถใหญ่ในบ้านในเมืองหั้นแหละ
โดย อืม
น้องก็เออย้านเพิ่นมาเอาไม้เอาตอกเมือคืนแล้วซั้นนะน้องนะ
มีแต่กังวลว่าย้านเพิ่นมาเอาไม้คืน
โดย
อืมได้ยินเสียงรถใหญ่นี่ก็คิดแหละเนาะอย่าคิดว่าย้านเป็นรถเพิ่นคิดว่าย้านเป็นอ่ารถเจ้าของไม้สิมาแก้เอาไม้คืนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
ทั้งน้องก็ผวาดผวาอยู่เนาะ
โดย เพราะว่า
อืม
จะมาเอาคืนก็มา แต่ว่าน้องก็บ่มีเงินเนาะ
โดยโดย
บ่มีเงินจ่าย คันว่าเพิ่นอยากเอาเมือเบิดอีหลอก็ส่งคืนซั้นนะ น้องก็คันว่าเพิ่นส่งคืนน้องก็สิเอาเงินส่วนนั้นแล้วก็สิมาก่อแอวไว้ซั้นนะน้องน่ะคิดไว้ซั้นก่อน
อืม โดย โดย
โดย ก็ย้านว่าเพิ่นอยากได้เอาเมือเบิดซั้นนะ
อืม
ย้านว่าเพิ่น เพิ่นก็ย้านว่าเพิ่นก็เมือหมุนของเพิ่นเนาะ ไม้ตอกของเพิ่นซั้นนะ
โดยโดย ก็แม่นน้องดาก็เข้าใจเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ก็อันนี้ก็ยังอ่ายังว่าก็ยังดีอยู่เด้เนาะเพราะว่าเพิ่นอ่ายังให้อ่าเซ็นหั้นนะ
โดย โดย
มียามใดค่อยมาจ่ายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางอ่าเจ้าของร้านเจ้าของขายไม้เพิ่นก็
โดย
พอฮู้ชื่อฮู้ฮู้เสียงเพิ่นอยู่บ่เจ้าของขายไม้นั่น
เจ้าของทำไมบ่ คือว่าชื่อเฮียแบ๊ะ ไอ้แบ๊ะนี่แหละ
อ
ปืระมาณเฮียแบ๊ะ
ม
เฮียแบ๊ะ อ้ายแบ๊ะโดย
ไอ้แบะเพิ่นเนาะ อ่าร้านเพิ่นอยู่ไสอะนะ
ร้านเพิ่นก็คือ พู้นทางบ้านพีนบ้านนี่นะ
อ๋อบ้านพินเหนือบ้านใหม่นี่บ่ทางออกบ้านเฮานี่บ่
น้องก็ บ้าน โดย โดยโดย
อื มก็ดีเนาะพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบอกขอบใจทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะก็ที่เพิ่นอ่าเมตตาสงสารทั้งน้องมิตรเพิ่นเนาะ
โดย โดย เพิ่นก็ คิดว่าเป็นจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นนุ่งนี่แหละเนาะ
อืมโดยโดย
โดย เพราะว่าน้องอันแบบเว้าแล้วก็น้องนุ่งลูกหลานนี่ก็บ่มีเนาะ บ่มีน้องก็คันเพิ่นให้เซ็นน้องก็ดีใจแล้ว
โดย โดยโดย
คืออ้ายเตียงทองเพิ่นจ่ายให้น้องแล้วน้องก็ดีใจหลายๆเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องก็บ่ได้รู้หยังเนาะ
โดย
คิดย้านแต่ว่าเพิ่นมาเอาไม้คืนเท่านั้นแหละน้องก็มื้อนี้
<laughs> โดยพะวาดพะวากังวลอยู่เนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าก็มื้อนี้ก็
หายกังวลได้แล้วบาดนี้
โดย
เพราะว่า
ก็บ่ได้หาอิหยังเนาะ มีแต่ไปหาติดแมงจิจั่น
อืม
ไปหาหน่อไม้ หาต้อยไข่มดแดง ผัวก็ไปหาติดแมงจั่นคุมื้อคุมื้อหากบ่ได้อยู่หลายดอก
โดย โดย
บ่พอได้หลายดอก
อืม
ได้ลำสิบซาวพันมาขายกะ
แต่ละมื้อนั่นบ่
โดย
อืม
เพราะว่ามันก็ยากยากเนาะ ฟ้าลมฝนก็บ่ตก
แม่นแม่นแม่น
อือแมงจั่นก็บ่อยากขึ้นหลาย อือ
โดย
เพิ่นก็ไปตัดแปดเนาะ
อื
โดย
โดยโดยโอ้คน
ถ้าเพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบให้เลยน่ะก็คือตกอยู่แสนแปดแสน
อ๋อแบบว่าแบบว่าเอาดินมาถอกลงแล้วแล้วก็อ่าเอารถพอร์ตมาลันมารุดเนี่ยตีดินให้มันเสมอเลยสิบ่
โดย
เออแบบตกแต่งแปลงให้เรียบร้อย อ๋อ
โดย
ถ้าเกิด
คัน
ถ้าเกิดว่ามาเทไว้เทไว้แล้วเราก็ยังสิได้ อ่า เคลียร์ออกเนาะแบบยายให้มันเสมอกัน
โดย
อื
โดย
ม โอ้เขามีเป็นระบบเป็นทีมของของอ่าเขาเจ้าตัวนี้เนาะ
โดยโดย
อืมพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้เขาเจ้ามาเทให้ละล้านี่ก็คือ แสนห้าเนาะบัดนี้
โดย
น้องก็ได้ยินแต่ชาวบ้านเพิ่นเว้าเนาะ
โดย
น้องก็เอออยากได้อยู่เนาะแต่ว่าบ่มีเพราะว่าเพื่อนแถวๆทางเข้ามานี่เพิ่นก็ซื้อแซวๆซั้นนะ
โดย อืม
น้องบ่มีแต่เงินเฉพาะสิซื้อข้าวยังบ่มีเนาะ
อืมอืมอืม
นี่ก็ขึ้นขอข้าวนำแม่ก็เพิ่นให้อันคุน้อยหนึ่ง
โดย
เพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่า
อื
เพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ยังข้าวสารสอบหนึ่ง
ม โดย
เพราะว่าเอื้อยน้องก็เพิ่นก็ขึ้นขอข้าวนำแม่คือกัน
เอ่อ
น้องก็ บ่มีเงินซื้อนะ
อืมอืมอืม
จักสิไปหาหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้มื้อสิบพันซาวพันก็บ่พอซื้อเนาะ
เนาะ เออ แม่นแม่น
บ่พอสิซื้อคันมีเออมื้อหนึ่งได้มื้อละแสนมื้อห้าสิบเนาะน้องก็บ่ว่าเนาะ
โดย โดย
อันนั้นน้องบ่ว่าเพราะว่าน้องเก็บได้ประมาณคันมื้อหนึ่งละแสนนั่นน้องเก็บได้
โดย
แต่นี่นั่นน้องเก็บบ่ได้เพราะหยังลูกก็ต้องซื้อหมี่ซื้อหมี่กับไข่มาต้มให้กินคุมื้อ
โดย
เพราะลูกนะ เพราะว่าจะกินเผ็ดนำพ่อนำแม่นี่ก็บ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ยากอยู่ไดเด็กน้อยนำเนาะ
โดย
เพราะว่าแข็งแรงเนาะเด็กน้อยมันบ่คือผู้ใหญ่ได
โดย
ถ้าเป็นหยังมานี่มัน
โดย
มันสิลำบาก ถ้าว่ากินแนวเผ็ดได้ก็ได้
ก็คือน้องอยู่พู้นก็บ่มีรถมีรางเนาะถ้าเราบ่มีเงินเติมน้ำมันเติมน้ำมันเพิ่นก็บ่พาไปเนาะ
อืม อื
น้องก็เลยได้ปะลูกเงินแม้แต่สิซื้อยาก็ยังบ่มี
ม โดย
บัดยามน้องบ่มีก็บ่มี
อืม
ไปหาอะไรก็จั่งบ่ได้เนาะก็ยืมเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เนาะ
โดย แม่นแม่นเพราะว่ามันสินั่นแหละเนาะมันยากเลยคำว่าบ่มีโดย
โดย โดย เพิ่นมักนะกับข้าวปุ้นเพิ่นมักสำคัญที่สุดเพิ่นน่ะ
เออ โอ้
เพิ่นกิน
มักข้าวปุ้นนำ
เนาะก็
แม่นได้ช่วงนั้นเลย
โดย
ก็สิได้ครบปีแล้ว อืมสงกรานต์สิฮอดนี่ก็แม่นปีหนึ่งพอดีเนาะ
โดย โดย ก็คือช่วงเพิ่นเจ็ดแปดเดือนนี่ก็
อืม
หกเดือนห้าเดือนบ่นี่ก็เพิ่นก็ยังเป็นอยู่เนาะแบบพวกอันยืงท้องแล้วก็
อื ม
เป็นไข้ตอนคืนนี่แหละ
อืมอืมอืม
น้องก็เวลาลูกผัวบ่อยู่บ่เพิ่น
โดย
หาก้านหาเยื้องหายิงบ่เนาะน้องก็อยู่กับลูกสองคนหั้นนะ
โดย โดย
ก็บ่จักความเฮ็ดเพิ่นเป็นน้องก็บ่กล้าอุ้มลงกะลางลงกะลาง
อื ม โดย
เพราะว่าตอนค่ำตอนคืนเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็มีอาการท้องเบ่งขึ้นแล้วก็ตาแลง
อื
ขึ้นเนาะ
ม
เฉพาะน้องเองเนาะน้องเป็นแม่นี่น้องก็ยังย้านนำลูกตัวเองโดย
แม่นแหละอ่าพอเด็กน้อยเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแน่บาดนี้
โดย โดย สิไปหาหืดหาหมอโดย
อ๋อลำบากเด้แนวน่ะ
ก็บ่มีเงินมีคำแหละสิมีจั่งใดเนาะ เฉพาะยาน้อยเดียวหนึ่งก็ห้าหกแสนแล้วหั้นนะ
แม่นแม่นแพงอยู่บ้านเฮาเนาะ
โดย
ยิ่งเฮาประกอบนำบ่มีเงินแน่บาดนี้โอ้ยสิไป
โดย โดยช่วงน้องที่เจ็บ
หาหมอหยังก็ลำบาก
โดย ช่วงน้องเจ็บสันหลังเนาะ เจ็บสันหลังแหน่กับมันแล่นมาช่วงหั้นนะเพราะว่าน้องย่อไม้ลง
อื ม อืมๆหนักเฮ็ดหนักเนาะ
เสาบ่ลงหยังโดยน้องเฮ็ดหนักหั้นนะแล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เตียงทองให้น้องไปกวดเนาะ
อื ม โดย โดย
แต่หั้นก็ยังมีประมาณห้าแสนเนาะ
เอ่อหลักๆเลยแหละเนาะ
โดย
แพงอยู่ได้อยู่บ้านเนาะ
ห้าแสน ห้าแสนเก้าสิบพัน
เอ
โดย
อค่าใช้จ่ายนั่นบ่เอ
โดย
อ
แต่นั้นน่ะเพิ่นบ่ให้น้องกินยาแรงหั้นนะ
อื ม
เพราะว่าลูกน้องเพิ่นยังกินนมอยู่
แม่นแม่น แม่นแหละ ทางนอกเพิ่นก็กังวลอยู่นอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่นย้านเพิ่นมาเอาไม้คืนพี่น้อง <laughs> บ่แหละนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย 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 เพราะว่า เขาเจ้าสร้างดินสร้างหยังมาเข้าในบ้านหั้นนะน้องก็เลยได้ยินเสียงรถเสียงลาง
แม่น อื ม ย้าน
โดยน้องก็
อืมบ่ต้องย้านบาดนี้
โดย
สำบายใจหายห่วงได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาทางชั้นทางบ่าวก็สิได้อ่าพาพี่พาน้องไปเบิ่งไม้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อน
โดย โดย
โดย ก็สิได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งไม้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ สิได้อันขอตัวลาไปนำแหละน้องหล่ะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในอ่าค่อย
โดย
เบิ่งบ่าวก็สิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โด
โดยโดยสำบายดีเด้อ
ย โดย สำบายด
โดยไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮา
ี
อ่าไปเบิ่งน้ำกันพุ่นละไม้อ่าทางน้องเพิ่นอ่าได้สั่งมาแล้วก็ทางบ่ตูนก็ยังบ่เคยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจักเทื่อนี่ก็สิเป็นครั้งแรกเนาะ ว่าแล้วก็ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนี่ละอ่าอันนี้ก็สิเป็นอ่าทั้งเสา ก็ที่ว่ายังขาดเนาะก็นี่ก็ทั้งน้องเพิ่นก็สั่งมาครบแล้ว ก็เพราะว่ามันยังขาดอีกสามต้นเพิ่นว่าก็สั่งมาครบเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็สิเป็นไม้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ ที่ว่าอ่ายังค้างยังคากันเรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะก็บัตรที่นี่ ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัตรที่นี่เพราะว่าทางพระเตียงเพิ่นอ่า ได้อ่ายื่นมือเข้ามาซอยจ่ายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ ทางบ่ตูนก็บ่ฮู้ว่ามันจักโตทางบ่ตูนก็บ่จักพี่น้องเอ้ยก็ตามบินเพิ่นจดนั่นแหละพี่น้อง ก็สิน่าสิครบแล้วล่ะเพราะว่า เพิ่นอ่าทั้งสร้างเพิ่นก็ได้จดได้หยังได้ล้มกันเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็นี่ก็สิเป็นไม้ อ่า เฮือนของน้องมิตรเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็สำบายใจหายห่วงทางบ่ตูนก็ น่าจะมาเป็น ธุระให้พระเตียงให้มาแจ้งข่าวทางน้องเพิ่นเด้อว่าซะ ก็บ่ต้องอ่ากังวลเรื่องไม้เรื่องตอกก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้าทำทางบ่ตูนก็ สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเนาะหรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็สิขอยุติลงเพียงส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่ตูนขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเอ้ย